สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Rydens Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับเกม LORDNINE Infinite Class กันนะครับในไกด์ทักษะอาชีพ Venom กันนะครับสำหรับ Venom เนี่ยดียังไงนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในทักษะโจมตีที่ได้พบเจอกันแพร่หลายมากๆเลยนะครับในผู้เล่นระดับกลางๆ จนถึงผู้เล่นสายฟรีคลาสนี้มีจุดเด่นยังไงบ้าง กดไลค์กดติดตามรับไปรับชมพร้อมกันครับ
เติมเกม ROM Classic ผ่าน UID ได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกคุ้มกว่าเติมเองเข้าไวทันใจ ทั้งยังมีบริการเติมเกมและล็อกเกมในภาคอื่นอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บไซต์รับส่วนลดคืนเป็น Richman Coin พร้อมทั้งยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง 10 เดือน หากคุณสนใจสามารถเติมได้เลยวันนี้ที่ richmanshop.com หรือแอดไลน์ richman shop ครับ ตลอด 24 ชั่วโมง
เอาละครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูที่วิดีโอดีๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นแล้วว่าผมยิง critical บ่อยมากๆเลยนะครับเพราะว่าจุดเด่นของตัว Build Venom เนี่ยก็คือการ critical อันรุนแรงนั่นเองนะครับเนื่องจากว่า build นี้เนี่ยจะเป็น build ที่มีความสามารถพิเศษครับก็คือหากคุณทำการโจมตีพื้นฐานนะครับจะมีโอกาส 10% นะครับที่จะแจกพิษบวกๆแก่เป้าหมายนะครับซึ่งพิษนี้เนี่ยจะทำความเสียหายเป็น damage พิษต่อเนื่องนะครับแต่ว่าความสามารถที่มาพร้อมกับพิษก็คือ หากคุณเนี่ยทำการโจมตีพื้นฐานใส่ศัตรูที่ติดพิษนะครับจะทำให้คุณเนี่ยครับ ได้รับ buff พิเศษ buff หนึ่งนะครับที่จะการันตี 100%เพิ่มค่า critical ให้กับคุณนะครับพร้อมทั้งเพิ่ม stamina แล้วก็เพิ่มต้านทานตัวแข็งได้ด้วยนะครับนี่จะเป็น buff ตัวนี้ครับที่เรียกว่าฝันร้ายที่ถูกแทรกซึมนะครับ buff นี้จะการันตีติดแน่นอน 100% นะครับก็คือเพิ่ม cri 100 ฟื้นฟู stamina 50 แล้วก็ต้านทานตัวแข็งนะครับเพียงแต่ว่าถ้าคุณโจมตีใส่ศัตรูที่ติดพิษเนี่ยศัตรูที่ติดพิษจะมีสถานะนี้ด้วยนะครับก็คือจะ regen เลือดลดลง 20% นะครับกดยาเบาลง 10%แล้วก็ได้รับ damage พิษอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็น debuff สำหรับคนที่ติดพิษนะครับตัวเกมจะมีแจ้งมาเลยว่า debuff พิษคืออะไรเพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆเนี่ยผมจะมีออร่าสีเขียวๆอยู่รอบๆตลอดเวลาครับนี่คือสัญลักษณ์ของคนที่เล่น build Venom นะครับแล้วคุณจะเห็นว่าผม cri บ่อยมากๆครับแบบยิงๆไป 4-5 นัด cri อีกแล้วนะครับหรือบางทีก็แบบ cri ติดต่อกัน 3 ทีติดเลยก็มีครับอันนี้เป็นความสามารถของตัว build Venom นะครับอันนี้คือทักษะที่คุณจะได้เห็นในช่อง Active นะครับเห็นไหม อันนี้มันจะติดเรื่อยๆนะครับเป็นโอกาสติด 10% นะครับถ้าเกิดว่าคุณยิงไวหรือคุณแบบเป็นสายยิงธรรมดาอย่างพวกนักธนู พวกแอดหน้าไม้อะไรเงี้ยครับมันจะติด cri บ่อยมากๆเลยครับผมเอาละครับเรามาดูการทำงานของพิษ Venom กันบ้างดีกว่านะครับว่าทำงานยังไงนะครับซึ่งพิษ Venom เนี่ยจะติดก็ต่อเมื่อเราตีธรรมดานะครับมีโอกาสติด 10% นะครับเมื่อติดแล้วเนี่ยมอนมันจะโดนความเสียหายเลือดไหลแบบนี้ครับคล้ายๆแบบติดพิษใช่ไหมมันจะติดพิษอยู่ประมาณ10วินาทีสลับขั้นเริ่มต้นนะครับแล้วก็พิษเนี่ยจะ dot สร้างความเสียหายเป็นวินาทีเลยนะครับดังนั้นเนี่ยติดพิษ10วิก็เหมือนโดน damage ไปเลย 4,000 ครับซึ่งพิษเนี่ยมันจะ อยู่นานมากขึ้นนะครับขึ้นอยู่กับทักษะ Venom นะครับยิ่งคุณอัพทักษะ Venom เยอะเท่าไหร่เนี่ยพิษก็ยิ่งอยู่นานขึ้นเท่านั้นนะครับโดยจะอยู่ที่สูงสุดอยู่ที่14วินาทีนะครับเรียกว่าแบบติดทีนึงก็ทำ damage สูงเกือบครึ่งหมื่นเลยทีเดียวและพิษตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะ ติด stack ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม่มี cooldown แปลว่าถ้าคุณยิง monster ตัวใดตัวหนึ่งได้นานๆเนี่ยแล้วมันติดพิษได้บ่อยๆเนี่ยก็คือทำ damage ได้เยอะมากเลยดังนั้นตัว Venom เนี่ยจะเป็น build ที่ค่อนข้างครอบคลุมในทุก content นะครับก็คือพิษเนี่ยเอาไว้ยิงบอสก็ได้ เอาไว้ยิงมอนก็ได้นะครับเอาไว้ยิงคนก็ได้ ถ้าคุณเจอคนถึกๆแล้วคุณแช่พิษนานๆเนี่ยศัตรูก็โดนพิษไหลจนตายได้เหมือนกันนะครับแถมโดนลด stamina ด้วยจากทักษะการติดพิษนะครับแล้วก็พิษเนี่ยสามารถเพิ่มความเสียหายได้ด้วยนะครับจาก stack 200นะครับแล้วก็ stack 500 ซึ่งทำให้เราเนี่ย ทำ damage พิษได้เยอะมากๆเลยครับผม ต่อไปนะครับมาดูในส่วนของตัว tag กันบ้างนะครับ tag ก็จะคล้ายๆกับ Hunter นะครับมีพละกำลังสีเขียวอ่อนนะครับสีชมพูลาดตระเวนนะครับแล้วก็ที่ต่างกันก็จะมี ตรงอัปเกรดนะครับจะเป็นสีส้มแทนนะครับถ้าเป็น Hunter เนี่ยมันจะใช้เป็นสีน้ำตาลเนาะดังนั้นคนที่เล่นทักษะ Venom สูงๆนะครับก็จะสามารถย้ายไปเป็น Hunter สูงๆได้เลยทันทีนะครับหรือถ้าเกิดว่าใครเล่น Hunter สูงๆเกิดอยากแบบสลับมาตีบอสนะครับก็สามารถสลับมาเล่นเป็น Venom ได้เลย แบบไวมากๆเลยครับตัวสีเขียวเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Venom เลยครับเน้นการเอาตัวรอดนะครับก็เลือกเอาเลยว่าจะเอาดูดเลือดสลับมอนที่อ่อนกว่านะครับหรือจะเป็นการใช้ heal สลับมอนที่เก่งกว่านะครับเน้นให้ตัวเองตายช้าที่สุดนะครับ Venom ก็เลยเป็นคลาสที่สามารถบอดดอนได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณ ตีกับมอนที่อ่อนกว่าเราพอสมควรนะครับอันนี้ก็ใช้งานแบบนี้อยู่แล้วนะครับส่วนข้างหลังเหมือนเดิมนะครับก็ลด damage จาก monster นะครับจากยาฟื้นฟูที่ออกเกรดได้เลยนะครับ ก็จะเป็นอันที่ดีที่สุดอยู่แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบพวกสาย mana เนาะสาย mana ใช้ spam skill ก็ใช้ตัว MP Regen ก็ได้แต่ว่าจาก tag ของ Venom เนี่ยจะไม่ค่อย นิยมเล่น skill เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็น tag ที่ต้องตีธรรมดาถึงจะติดพิษเนาะดังนั้นตัวของยาพลังเวทบริสุทธิ์ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ต่อไปจะเป็นตัวของลาดตระเวนกันบ้างนะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ cri บ่อยและมีสีชมพูก็ต้องเล่นพรสวรรค์เซเครต้าอยู่แล้วนะครับอันนี้คือ end game เลยนะครับใช้ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ข้างหลังจะใช้เป็นตัวของ อาวุธคมกริบนะครับในการทะลวงป้องกันนะครับส่วนตัวอื่นๆนะครับจะไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่ามันจะไม่ค่อยดีมากนักนะครับอาจจะมีอันนี้เอาไว้แบบ เป็นสาย PVP นะเน้นแบบติดพิษบ่อยๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าโอกาสติดพิษแค่ 10% มันน้อยไปเนี่ยเราสามารถเพิ่ม tag ตรงนี้ได้นะครับเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกอันนี้ผมไม่ค่อย แนะนำนะครับก็ 10% เน้นความเร็วเอาเลยนะครับ ต่อไปเนี่ยจะเป็น tag สำคัญแล้วนะครับหรือตัวสีส้มนะครับอย่าง tag อัปเกรดเนี่ยสำหรับตัว Venom เนี่ยจะแบ่งเป็น2สายหลักๆด้วยกันนะครับก็คือ1สาย cri นะครับ2สายพิษนะครับสำหรับสาย cri เนี่ยก็จะใช้เป็นโจมตีเฉียบคมนะครับเพิ่ม ค่า critical ตัวเองนะครับเรามีพิษจากการที่เราติดพิษของ Venom นะครับ100หน่วยมีพิษจากการใช้ buff โจมตีเฉียบคมอีก100หน่วยนะครับเรียกว่า buff ทีนึงเนี่ยคือ critical อย่างบ่อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอัพขั้น ตัวของโจมตีเฉียบคมไปสูงๆเนี่ยมันจะมีค่า cri ที่สูงกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีค่า cri damage ให้ด้วยดังนั้นเนี่ย build ของ Venom จึงเป็น build ที่ critical แรงมากๆเลยครับส่วนข้างหลังเนี่ยก็จะใช้เป็นภูตเปลวเพลิงนะครับอันนี้ก็จะได้ค่า critical damage เช่นเดียวกันนะครับเมื่ออัพไปเยอะๆเราจะได้ cri damage สูงขึ้นถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็ cri บ่อยมากๆเลยเหมือนเราแค่ tag อัปเกรดอย่างเดียวเนี่ยเราโจมตีแรงขึ้นนะครับ 20%จากทุกท่าเลยครับก็จะเป็น build critical ที่นิยมเล่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครรวยหน่อยเนี่ยก็จะสามารถใช้ไม้เด็ดสังหารได้ด้วยนะครับอันนี้จะใช้แทนช่องหน้านะครับมีอัตรา critical นะครับสูงถึง 100% เลยนะครับแต่ว่าตัวไม้เด็ดสังหารจะมีข้อเสียเลยคือมันจะไม่ได้ตัวของ crit damage เหมือนกับ ตัวของไอ โจมตีเฉียบคมนะครับดังนั้นมันก็จะมีบางคนที่แบบว่าเอ้ย crit เยอะๆแล้วเนี่ยก็เอาไม้เด็ดสังหารไปอยู่ข้างหลังแทนนะครับจะได้ critical damage ที่สูงกว่าเดิมนะครับถึง 20% เลยนะครับก็คือสูงกว่า ตัวของ ภูตเปลวเพลิงซะอีกภูตเปลวเพลิงเนี่ยมัน max อยู่ที่ประมาณ 10% ใช่ไหมแต่ไม้เด็ดสังหาร 20% เลยดังนั้นถ้าเกิดว่าเรา crit เยอะๆเนี่ยเอาไม้เด็ดสังหารไว้ข้างหน้าหรือข้างหลัง ก็โหดมากๆเลยครับต่อไปเนี่ยจะเป็นอีก tag นะครับก็คือจะเป็น tag Venom สายพิษนะครับหรือพวกที่แบบว่าเน้น war เป็นหลักเพราะคุณคงไม่ได้ยิง crit ใครง่ายๆหรอกนะครับทุกคนก็วิ่งหนีคุณอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณเล่นเป็นสายพิษนะครับขอติดพิษสักทีนึงแจ่มไปเลยนะครับก็จะใช้ภูตเปลวเพลิงนะครับที่เป็น damage crit นะครับมาอยู่อันหน้าแทนนะครับอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเล่นพิษได้ง่ายขึ้นนะครับเราจะเป็น skill แบบหมู่นะครับที่มีติดสถานะเผาไหม้นะครับก็คือแบบติดทั้งพิษติดทั้ง burn นะครับก็จะ burn คล้ายๆกับตัวของ พิษนั่นแหละนะครับก็จะคิดตาม damage ที่โดนนะครับซึ่งจะเป็น damage แบบเวทนะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยจะใช้เป็นภูตไอเย็นนะครับก็จะทำให้ความเสียหาย damage ต่อเนื่องของเราเนี่ยเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะไม่ได้เน้น crit มากนักนะครับอันนี้คือเน้นแบบติดพิษแล้วก็พิษแรงๆไปเลยนะครับซึ่งเราอัปเกรดแล้วเราจะได้ damage ต่อเนื่องแรงขึ้นด้วยนะครับรวมไปถึงทักษะของ Venom เองเนี่ยก็มี boost damage ของตัวพิษอยู่แล้วนะครับทั้ง 200 และก็ 500 นะครับส่วนใหญ่เนี่ย tag พิษเนี่ยจะนิยมใช้กับการตีบอสโลกนะครับหรือตีบอสที่เราสู้นานๆอย่างพวกบอส map นะครับหรือในการ PVP นะครับดังนั้นตัวของ Venom เนี่ยใน tag เนี่ยจะค่อนข้างหลากหลายมากกว่าตัวของ Hunter เยอะนะครับ
ต่อไปมาดูในส่วนของตัวข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับมาเริ่มกันที่ข้อดีของ Venom เลยนะครับ Venom เนี่ยเป็น build ที่คนถามผมเยอะมากๆเลยนะครับดังนั้นผมต้องบอกก่อนว่า ข้อมูลแนะนำอันนี้นะครับเป็นวิจารณญาณจากผมเหมือนเดิมนะครับดังนั้นเดี๋ยวอาจจะแบบมีคนเป็นติ่ง Hunter เป็นติ่ง Venom แล้วเดี๋ยวมันจะมาเถียงกันเนี่ยก็พูดดักไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Venom นะครับในมุมมองผมนะครับข้อดีของ Venom เลยก็คือ มันเป็น build starter ที่ เก่งมากๆเลยครับเพราะว่ามัน คริแรงครับแล้วก็เล่นง่าย มีดูดเลือดให้ไปได้ทุกที่ตีมอนก็ได้ ตีคนก็ได้ ตีบอสก็ได้นะครับเป็นทักษะที่เรียกว่าแบบครบเครื่องทุกอย่างนะครับมี damage สูงนะครับแล้วก็มีความอยู่รอดสูงก็คือเรามี tag สีเขียวอ่อนนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถบอดฟาร์มได้เนี่ยเห็นไหมผมฟาร์มอยู่ที่หน้าจอเนี่ยผมก็ไม่เสียยาสักขวดนะแปลว่าเล่น Venom เนี่ยก็บอดนอนได้เหมือนกันแถมฆ่ามอนไวด้วยนะเพราะว่า เรามีความสามารถของทั้งพิษแล้วก็ critical ที่บ่อยแล้วก็แรงนั่นเองนะครับ Venom ก็ข้อดีเยอะใช่ไหมต่อไปนะครับมาดูข้อเสียของ Venom กันบ้างนะครับสำหรับข้อเสียแรกเลยนะครับของ Venom เลยก็คือ
ทักษะนี้นะครับไม่แม่นนะครับ มันเป็นทักษะที่ไม่ได้มีบวกค่าแม่นเลยนะครับ ถ้าคุณลองสังเกตดูดีเนี่ยไม่มีแม่นเลยนะครับสักช่องนะครับ แล้วก็ตัวของแท็กเองเนี่ยก็ไม่มีบวกค่าแม่นเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้น คนที่เล่นทักษะนี้นะครับก็จะเผชิญปัญหาเรื่องตีไม่โดนนะครับบ่อยมากๆเลย ซึ่งจะแตกต่างจากตอนเล่น build Hunter นะครับ Hunter เนี่ยจะมีตัวของโจมตีรอบคอบนะครับบวกแม่นให้สูงมากๆนะครับ แล้วก็ มีค่าแม่นตอน 400 ด้วยอีก 55 หน่วยทำให้ เวลาเล่น Hunter เนี่ยถึงแม้ว่าเราอาจจะ ดูไม่แรงเนี่ยแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ miss นะครับในขณะที่ถ้าคุณเล่น Venom เนี่ยแล้วคุณไปตีมอนที่สูงกว่าตัวเองเนี่ยคุณจะยิง miss แบบกระจายเลยครับคุณหวังให้มันติดพิษใช่ไหมล่ะ มันไม่ติดหรอกคุณยิงไม่โดนนะครับคนที่เล่น Venom ก็จะปวดหัวนิดนึงครับสำหรับคนที่ ตีมอนระดับสูงนะแต่ถ้าใครที่แบบว่าตีมอนที่แบบว่าเวลต่ำกว่าตัวเองเนี่ยอันนี้ก็ตัดปัญหาเรื่องของ ตีไม่แม่นทิ้งได้เลยนะครับแต่บางคนเขาแบบอยากตีมอนข้ามขั้นไงก็จะกลายเป็นข้อเสียไปนะครับสำหรับเรื่องค่าแม่นตรงนี้นะ สำหรับข้อเสียที่2นะครับของ build Venom นะครับก็คือ ใช้ของเยอะนะครับใช้ของเยอะยังไงเหรอครับสำหรับใครที่คิดว่าเอ้ยเห็นผม cri รัวๆอย่างเงี้ยเนี่ย เราจะบอกเลยว่าผมทำของ cri เยอะนะครับทั้งสลักเพิ่มค่า critical นะครับทั้งอุปกรณ์สวมใส่ทั้งตัวของแท็กต่างๆนะครับแต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่มีของเพิ่ม cri เลยเนี่ยหรือไม่ใช่อาชีพที่เป็น critical เลยเนี่ยมาเล่น Venom นี่คือ cri แทบไม่ออกเลยนะครับเพราะว่า Venom มันไม่ได้ช่วยเพิ่มค่า cri เยอะขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็บวกแค่เท่าไหร่ครับ100หน่วยนะครับหรือจะเป็นอย่างโจมตี เฉียบคมเนี่ยที่เพิ่มค่า cri สูงๆเนี่ยผมตีไปสักขั้นม่วงแล้วกันนะ ขั้นม่วงเนี่ยก็บวก cri แค่เท่าไหร่ครับแค่160รวมกันก็260เองนะครับซึ่ง260นะครับถ้าคุณไม่ได้ เล่นทักษะอาชีพหรือคลาสอาชีพที่เป็นเพิ่มค่า cri อยู่แล้วเช่นคุณไม่ใช่พวกนักธนูไม่ใช่พวกแอนไม่ใช่พวกดาบใหญ่ไม่ใช่พวก build ที่มันเพิ่มค่า cri เยอะๆเนี่ยแล้วคุณมาเล่น Venom เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่า ติด cri ยากมากครับดังนั้น build นี้จะเป็น build ที่ใช้ของค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ใช้เงินในการทำค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับถึงจะ cri ได้นะครับใช้เยอะตรงไหนครับก็ใช้เยอะตรง ต้องเพิ่ม level skill ทักษะนั่นแหละคุณต้องใช้ทรัพยากรไปถึงขั้นม่วงหรือขั้นส้มเลยนะครับถึงจะรู้สึกว่า build Venom เนี่ยแรงมากจริงๆนะซึ่งมันก็ไม่ใช่ทุกคนเนาะที่ไปได้ดังนั้นใครที่เล่นใหม่หรือแบบมันเล่นตั้งแต่เริ่มเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันก็แรงแล้วนะพี่แต่แบบ เวลาคุณไปตีมอนข้ามขั้นคุณจะไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยไงคุณจะรู้สึกเลยว่าโอ้โหตีมอนข้ามขั้นนี่ใช้ Venom นี่แบบ ไม่ต้องหวัง cri อ่ะ cri ไม่ออกเลยอ่ะไปเล่น Hunter ดีกว่ายิงมอนข้ามขั้นแบบอย่างน้อยมันยิงไม่เข้าแต่มันก็ยังมี damage ต้อง 15% ใช่ไหมแต่นี่คือเราหวังกับ cri ไงแล้วถ้า cri ไม่ออกบิวเราก็กลายเป็นง่อยไปเลยครับดังนั้นเล่น Venom ก็จะมีข้อเสียหลักๆตรงนี้ด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวของสรุปทักษะ Venom นะครับสำหรับทักษะ Venom เนี่ยสำหรับผมส่วนตัวผมมองว่าโอเคไม่ได้แย่นะครับแล้วก็มาสตาร์ทเริ่มเล่นได้พร้อมกับ Hunter เลยมันเลยมีคำถามมาถามผมเยอะครับว่า เนี่ยพี่มาเล่นได้พร้อมกันเลยคือมีสีเขียวอ่อนพร้อมกัน2อันแล้วเนี่ยเล่นได้ทั้ง Hunter เล่นได้ทั้งตัวของ Venom เลยผมควรเลือกอะไรดีส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า ยังไงณช่วงเวลาเนี้ย Venom ก็ดีกว่านะครับ เพราะว่า Venom เนี่ยไปได้ทุกคอนเทนต์เลยนะครับ เก็บเลเวลก็ต้องใช้นะครับ ยิ่งช่วงเวลาที่แบบว่าพวกคุณเนี่ยยังผ่านในเรื่องหลักกันไม่ได้เลยนะครับ คุณคงไม่เอา Hunter ไปลง quest หลักอยู่แล้วเนาะเพราะมันเก็บ stack ไม่ได้ก็เหมือน damage ของคุณเนี่ยหายไปฟรีๆนะครับ แต่ขณะที่ Venom เนี่ย damage ยังคงแน่นอยู่เหมือนเดิมนะครับ แถมมีติดพิแถมมีติด cri ด้วยนะครับ ก็จะทำให้ผ่านในเรื่องทำ quest ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แถมทำคะแนนบอสโลกก็โอเคนะครับ ล่าบอส map ก็ damage เยอะนะครับ ปิดบอสได้ไวช่วยคนในกิลด์ได้เยอะนะครับ รวมไปถึงตัวของ PVP เนี่ย Venom ก็ค่อนข้างแจ๋วไปเลยนะครับ เพิ่ม stamina ตัวเอง ลด stamina ชาวบ้านนะครับ ลด regen เลือดด้วย เป็น build ที่ ค่อนข้างครบเครื่องมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็ส่วนตัวนะครับ แนะนำเลยว่าถ้าเป็นพวกอาชีพ cri ได้เนี่ย ก็แนะนำเล่น Venom กันนะครับ เก่งมากๆเลยครับผม โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงเนี่ยมีข้อมูลต่างๆยังไงเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับยังไงก่อนไปอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามมันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้ากับ LORDNINE Infinite Class นะครับวันนี้พี่เล่นขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ